สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามารีวิว กล่อง
กล่องพัสดุนี่เป็นกล่องที่
นะครับ
คุณพ่อ F มานะครับ ในกลุ่มของโอริงย่านะครับ พี่ๆบางท่านมีเหลือเยอะก็แบ่งนะครับ ในราคาที่เหมือนได้ฟรี นะครับ
<laughs>
เพราะว่ากว่าจะไปเปิดกล่องแล้วเจอ ใบวิบวับแต่ละใบนี้ยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ จะมาแกะนะครับ อยู่นี้จะมี4ใบนะ ของพี่ที่อยู่แถวนนท์นะอ่ะต้นกล้าเป็นคนแกะ
นะครับ นนทบุรี ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ขีดเลย มีดอะไร มีดจริงหรือมีดปลอม
อันนี้มีดพลาสติกไม่น่าได้หรอก ที่จริง
สามได้อีกแล้ว
<laughs> นี่ไง ก็ใช้กรรไกรนี่ไง
อันนี้นี่เดี๋ยวกรีดออกเดี๋ยวพ่อแกะ อ่ะเราก็ F มานะครับ เพราะว่ามันเป็นดราก้อนบอล เพราะว่าดราก้อนบอลนี่เราชอบอยู่แล้ว นะครับ ยังไงก็ นี่อ๋อ
เปิดมาเป็น
กล่องนี้มันพิเศษมากเลยนะ นี่ เป็นกล่องโอริงย่า
นะครับ
นะครับ ขนมโอริงย่าเช่นเคย
แล้วเขาเหมือนยัดมายังไงวะ
ก็ยังว่าอยู่ทำไมมันมีเสียงขนม เป็นก็พอดีมันเป็นดราก้อนบอลเนาะก็เลยชอบนะครับก็เลยเก็บมา
นะครับ ทำไมเราไม่เขย่าแบบนี้
แกจะเป็นเจ้าใหญ่นะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมาดูขนม อ๋อ23 24ขนมเป็นล่าสุดนี่แหละ อ่ะ แกะเลย นี่ไง อ่ะ เห็นไหม มันเป็นใบอานะแต่มัน
อย่างแรกเป็นขนมเลยเอา
ขนมเล็กนิดเดียว โอ้โห เหมือนขนมเยอะมาก
เอกอันนิดเดียว
นี่ได้ขนมหนึ่งอัน อุ้ยสองอัน
อุ้ย สองอัน
นะ
นะครับ มีเทปอ่ะ แกะเลยไหม
อ๋อ อันนี้มันเป็นกล่องรุ่นเก่านะ มันเปิดอย่างนี้เนาะ แต่ถ้ารุ่นที่เราไปนี่มันจะดึงอย่างนี้นะใช่ไหม
ใช่แกะเลยนะมีเทปอยู่
แกะเลย 4ใบนะครับ เป็นใบดราก้อนบอลนะครับ ระดับ R
เอา
โอ้แกแพ็คมาดีมาก
นะครับ
นี่รีวิวกับน้องต้นกล้านะครับชาย นี่จะเป็นดราก้อนบอล เดี๋ยวก็ลงสาขาละ เดี๋ยวก็ได้ตามลุ้นกันละ ตามหา SSR กันละ ถ้าได้ SSR มาก็รับรองนะครับ ปล่อยแน่นอนครับไม่เก็บ <laughs> เพราะว่าใบไหนก็มีค่าเท่ากัน อ่ะให้กล้าลุ้น
3 2 1
เอ้ย นี่เบกิต้ากับลิงยักษ์
นะครับ
นี่ ใส่ซินอย่างดี นี่ ใบที่หนึ่ง
นะครับ
ใบที่หนึ่ง เบกิต้ากับ
ใบที่สอง ใบที่สองนะครับ
ลิงยักษ์
นี่
เป็นระดับ R นะ ใบที่สองก็จะเป็น โงกุลนะครับ เบกิต้า โคฮัง แล้วก็พิโกโรคุริลินนะครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็นไม่ไว้นั่นแหละ part 2นะครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็น โงกุล โงกุล โงกุลนะครับ นี่
นะครับ
เป็นโงกุลกับเบจิต้านะครับ number 27นะครับดราก้อนบอล
ครับ
เป็นใบอาสวยนะ วิบวับวิบวับเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
สี่เหลี่ยม
ฟิเซอร์ โงกุลแล้วก็พิโกโรโกฮังนะครับฟิเซอร์ตัวใหญ่ เอาง่ายๆตัวนี้ถ้าเราไปลุ้นขนมนะตามสาขาจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ คือส่วนมากจะได้ N นะครับ N ก็คือ normal ธรรมดานะครับ ก็จะมี R double R triple R SR อะไรก็ว่าไป ซึ่งใบวิบวับนี้จะหายากมากนะ กว่าจะเจอ แต่นี่มันเป็น part 2ระวังหักระวังการหัก นี่อ่ะก็สำหรับคนชอบนะครับ ก็ถือว่า คุ้มได้ในราคาที่ ได้ฟรี
ฟรี
สวยไหม หนูว่าสวยไหม
ฟรี
สวยไหม
ก็สวยนะ
สวยมาก อ่ะ ปิดคลิปให้ป้าหน่อย
ตอนนี้อัดมากี่นาทีแล้ว
ขนมนี่มันกินได้ไหมวะ
ไม่รู้
ช็อกโกแลต
พ่ออัดมากี่นาทีแล้ว
ช็อกโกแลต
ASMR
อร่อย ไหนดูเขียนเยอะ4 นาที อ่ะ โอเค
ขออีกชิ้นหนึ่ง
ปิดคลิป อร่อยอร่อย
อร่อยโอ้ยอย่าเยอะเกินอย่าเยอะเกินไม่มัน
อร่อยมาก โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็ได้ใบระดับ R นะครับ มา4ใบ นะครับ จากพี่ในกลุ่ม
ASMR
สวยงามมากครับ
ครับ สวยงามมากเลย
ชอบชอบชอบ กว่าจะเปิดได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่ ไม่ธรรมดา
ลงทุนเป็นพันนะ แต่อันนี้ได้ในราคามา100 กว่าบาท พร้อมส่ง
อะไรบอกว่าฟรีอะ
ก็ได้เหมือนได้ฟรีไง
อ๋อ
กล่องหนึ่งมัน49นะ กล่องหนึ่ง49 บาท เราซื้อ2กล่องเราก็ได้แค่4ใบ แถมไม่ได้ใบนี้ด้วย ต้องซื้อ เห็นไหมนี่จะเป็นรูปดราก้อนบอลนี่ไง นี่ดราก้อนบอล ถ้าเป็น part นี้จะเป็นรูปดราก้อนบอลนะครับ
ครับ อาบดราก้อนบอลพาร์ทดราก้อนบอล
เป็นรูปดราก้อนบอลครับ แต่ผมไม่ทันหรอก part นี้
ไม่ทัน
แต่ว่าเราไม่ทันเนาะ part นี้เนาะ แต่ว่าถ้าจะลงสาขารอบนี้เราจัดเต็ม
ใช่
อ่ะโอเค
ครับ
bye bye
อุ้ย สำหรับการรีวิวของที่พ่อ CF มาจากกลุ่มโอเดนย่านะครับ ก็ถือว่า คุ้มนะ คุ้มกับราคาที่ F มา ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
bye bye นี่ต้องเจอ จอมมารฟิเซอร์ฟิเซอร์ว้า โอเค
บ๊ายบายครับ วู้